ครับ ขอบกางเกงนะครับหลังจากที่เราตัด ขนาดมาแล้วนะครับแล้วเราก็มาติดกาวนะครับผมติดเคมีกาวนะครับ เคมีกาว รีดติดไปแบบนี้นะครับ รีด ความร้อนนี่ต้องได้นะครับ เพราะว่า ถ้าความร้อนไม่ได้เวลาโดนน้ำ กาวมันก็จะลอกนะครับ ต้องรีดนานพอสมควรนะครับตรงนี้ แล้วก็อย่าให้มันเป็นฟองอากาศด้วยครับ ไอตัวขอบนี้เขาไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะผมเรียกแต่ว่าเคมีกาวนะครับ จะมีกาวในตัวนะครับผม ผมรีดแบบนี้แหละก่อนที่เราจะไปเย็บนะครับ รีดเสร็จแล้วเราก็ไปเย็บครับผม ครับหลังจากที่เราติดเคมีกาวเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็มาเย็บเลยนะครับ อันนี้ด้านโชว์นะครับขอบในด้านโชว์ หงายขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาเย็บให้เย็บ เอ่อ ห่างจากเคมีเนี่ยประมาณหนึ่งฝีเข็มนะครับ ข้างซ้ายนี่เราตัดขอบในทิ้งนะครับ ตัดเท่าตรงที่เราเผื่อผ้ามาเนี่ยครับ สามนิ้วเนี่ยครับ นี่ตัดขอบในทิ้งแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เย็บทับคิ้วนะครับ เย็บทับคิ้วตรงขอบในนะครับ แค่นี้ ก็เสร็จนะครับเดี๋ยวนี้มากุ้นขอบนะครับผม ผ้ากุ้นขอบ กว้างในประมาณสองนิ้วนะครับผ้ากุ้นขอบ มาวางเสมอกับขอบในนะครับ เราก็เย็บไปหนึ่งตีนผีนะครับ เมื่อเราดึงขอบในนะครับ ผ้ากุ้นนี่เราปล่อยเราไม่ต้องดึงนะครับผ้ากุ้นให้เราดึงขอบในนะครับ เสร็จแล้วก็ม้วนเข้าไปห่อนะครับ ม้วนให้ผ้ากุ้นนี่ห่อตรง ตรงที่เราเย็บเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วก็เย็บทับคิ้วตรงตรงผ้ากุ้นนะครับ นะครับก็จะได้กุ้นขอบแบบนี้นะครับ โอเคนะครับวิธีทำขอบโค้ง ขอบคุณทุกการรับชมครับผมสวัสดีครับ